ชีวิตวันนี้มาไกลนะมาอีเว้าขวนผัวให้ฟังพี่ปอง เออผัวค่อยเด้อ ส่วนไปได้ทางไกลเบิดมือเบิดเวนบ่ค่อยยากไป อีนางเฝ้าแต่พอหั่นน่ะ อืม
หัวค่อยดีเด้อ
ว่า
อยากไป แต่ร่างกายไม่ไหว
ร่างกายไม่ไหวใช่ไหมเอานั้นไม่ไม่มีแม่ให้เฝ้าแล้ววะ
ใช่แต่ของเจ้าเนี่ยโอ้ยเห็นนั่งหน้ามืดอยู่น่ะไหนอะ
เออ
หลงทิศหลงทาง
นู่นอยู่นู่นนะคะ เออแต่ก็เต็มเต็มที่ไงเตรียมเครื่องจะมาตักแดด <laughs> แดดไม่มีให้นะคะ อืม
ของของเจ้าอ่ะของเจ้าอ่ะของโอ้ของเจ้ายังไง
ยายคือแม่แม่ยาข่อยได้ยาข่อยเจนเกยายก็เม็ดเม็ดเน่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 อุ้ยตายตาย
โอ้ยนะอันนู้นยังเหลือแม่ย่านะคะ ลูกสะใภ้มีแม่ย่านะยายจ๋าไม่มีแม่ย่าแค่พ่อปู่นะคะ
พี่ปองนี่ไงปลา
อืม ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าน้องทอดไก่เนาะเอามาให้เด็กใช่ไหม อ่าหมูทอด นะ
เล็กอะให้มันโตก่อน
น้องก็เลยหยิบใส่จานไว้เออความหวังดีเราก็บอกปูอุ้ยดูนี่
ปลาปลาแบ
กุ้งฝอยพี่น้อง นี่ตัวละเอียดยิบเลย
ที่ขูดก็มีทำไมไม่ใช้
เนี่ย
เมื่อยเลย
ไปเรียกแบบใดล่ะนี่
เออนั่นแหละเอาไปหยิบกินเลย โอ้โหดูดิน่ะสวยมากตัวเล็กทำไมมันเล็กจังเนาะ นี่นี่ ของเจ้าอีกอันนึงไปไหนอ่ะ
พุ่นป้างอยู่พุ่น
อ่า
กับรองเท้าแล้วน้ำขึ้นมาก็หาว่าพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปพอเห็นแม่ยายจันเนี่ยแกก็จมให้อีก
เออ เออ เอาแม่ย่าฝรั่งนี่ขี้จมเหมือนแม่ย่าไทยเหรอ
งี่เง่าพร้อม
งี่เง่าผม
คำว่างี่เง่าพ่อมันคือยังอ่ะ
นะ เออ
โคตรจะงี่เง่าคือจังเด็กน้อยนี่
โอ้ยค่อยกับเพิ่งสัมผัสเหมือนกันนะคะพ่อปู่ เมื่อเช้าเนาะหนูทอดไก่ทอดหมูนะเอาว่าขวัญอีกก่อนไอเราก็หวังดีเฮาบ่อยู่บ้าน เฮาก็หยิบใส่จานแบ่งไว้ให้พี่อูเอ้ยนะเราลงมาก็บอกว่าอันนี้เด้อของเธอเขาบอกว่าไงรู้ปะ ฉันไม่อยู่หรอกเดี๋ยวลูกสาวฉันจะมารับ
ความหวังดีก็เลย
เออค่อยนี่คึดอืมหันใจเฮือกแล้วบอกเออจะกินก็กินไม่กินก็วางไว้นั่นมา <laughs> ตั้งแต่เช้าอดสาจะคิดทำดีแล้วนะเฮ้ยยังอดปากไม่ได้
นางยักษ์ออกอีก เขาบอกว่าการทำบุญทำดีทำให้ตลอด
เรา มันทำไม่ได้
<laughs> มันไม่ได้เด้
จริงๆนะมันไม่ได้
อารมณ์อ่ะมันคอยฉุน
แบบเราทำดีด้วยสักหน่อยนึงนะเป็นยังไงล่ะแล้วแล้วจะทำยังไงล่ะ
เหมือนเขาได้ใจเหมือนเด็กเหมือนเด็ก
อืม
เออจริง
ได้ใจอ่ะ
แล้วเวลาเราทำดีเหมือนผลักออก
แตก
เออ อันนั้นแตกไม่ย่ายายจ๋าแตกพ่อปู่นะ
เมื่อวานเนี้ยซักผ้าก่อนที่จะไปแมคเคอเรนนะนะ
อ่า
บอกแม่เธอจะไปร้านสระผมอ่ะเธอจะถอดปลั๊กออกนะปล่อยให้มันเสร็จ
อ่า
กลับมาบอกลูก ไปไปดูหน่อยซิว่าเครื่องซักผ้าทำไมน้ำมันเต็มโอ้
โอ้ขาค่อยสั่นยกๆเลย
เฮ้ย เครื่องซักผ้าดิเขาก็เสียบคาไว้งั้นแหละ
โอ้ยก็เขาไม่เสียบอ่ะพี่ยังไงเขาก็ต้องถอด
โอ้ตายฮะ
ของทุกอย่างกูจะออกจากบ้านกูต้อง save ผ้าตากอยู่ข้างนอกต้องเก็บเข้ามาข้างในแห้งไม่แห้งก็ช่าง
อ้าว
พี่ไม่เคยถอดปลั๊กออกเลยอ่ะไฟอ่ะ
อุ้ย
พอเราบอกแล้วนะพอเราบอกแล้วก็มันแห้งแล้วอ่ะโหขึ้นเสียง
อือหือ อยากจับคันส้มบ่
เป็นได้นะ
ว้า
มันมันเป็นเหมือนอย่างนี้ไหม
แค่คิด
ฝรั่งโลกแคบ
มันแคบจริงๆมันแคบทั้งแม่ทั้งลูก
ฝรั่งโลกแคบ
ฝรั่งโลกแคบอ่ะ
ไม่ออกไปไหนไงกูอยู่แต่บ้านที่ของกูตรงเนี้ย
อืม อืมนะคะเมาส์มอยฝรั่งกันพี่น้องค่ะเหนื่อย
นินทานี่แหละ
ใครมีแม่ผัวก็นินทาแม่ผัวใครมีพ่อปู่ก็นินทาไป
เออ นะพ่อปู่ค่อยก็ดีหาก็เป็นนะแกอืมอาการแต่ว่ามันไส้อย่างตรงไหนรู้ไหมเราทำดียังไงอะพี่เวลาลูกเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกอ๋อนซะลูกของฉันลูกของฉันประมาณนั้นอ่ะ
ลูกฉันจะมา
อื ม
แล้วแล้วทำยังไงก็ไม่ดีหรอกแต่คนนอกเข้ามานะคนนอกดีหมดทุกอย่างแต่ไอ้คนในบ้านไม่มีดี
ไม่ อันนี้จริงนี่จริง
คนคนอยู่ในบ้านไม่มีดีมีมีแต่คนนอกเข้ามานี่ดีหมดทุกอย่าง
นี่ อย่างว่า
เพื่อนเพื่อนมานะโอ้โหเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่เวลาไอ้ลูกมาต้องอย่างนี้นะมึงต้องทำตามกูนะ
เออ เออ
ไอ้เพื่อนมาเนี่ยโอ้โหนั่งอยู่กูก็ต้องรีบขึ้น
เออ เคยไหมเคยไหมบ้านฉันนี่ยังได้ยินไหมแม่ย่ายังเอ่ยบ้านฉันไหม ยังใช่ไหมยังไม่โหดเท่าเอ่อสะใภ้เม็กซิโก
ไหน ของพี่น่ะ ลูกฉัน
อ่า
พี่ก็บอกลูกเธอผัวฉัน
โอ้อันไม่ย่าเถียงกับลูกสะใภ้ไปยึดลูกเขาไงเจ้าอ่ะ
โอ้ ลูกฉันนะลูกฉัน ลูกฉันอย่างนั้นอย่างนี้ลูกฉันลูกฉันก็ลูกเธอเออลูกเธอแต่ผัวฉัน
อืม
เออ
แต่เขาคงคิดคิดในใจของเขาอะลูกของฉันลูกของฉันเนาะ
เนาะ
ใช่ คือเราพูดอะไรก็ผิดอะลูกฉันฉันสามารถที่จะบอกได้
ของตัวเองอะยังดีนะของพี่น่ะตอนก่อนนั้นตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ตอนตอนที่ยังแข็งแรงอะนะ
อือหือ
แฟนพี่อะ take care พี่ไม่ได้อะ
เออ
อิจฉา
โอ้แสดงออกเลยเหรอ
อือ
เออใช่เนาะเออพี่พูดอยู่เรื่อยไอ้ซื้อของ
แล้วก็เวลานั่งกินอะไรก็เหมือนกันเวลาเรานั่งกินอาหารกันนะเนาะ
อืม
ครอบครัวเราอะบางทีเรา เรียกอะไรอะเอาเป็นอาจจะเป็นหยิบอะไร เราก็อุ้ย <laughs> ล่วงไปลงมา เราก็ให้กันใช่ปะเหมือนกันดูแลกันในครอบครัว
เออฮะ
แฟนพี่อะ อย่างที่รักหยิบแก้วน้ำให้หน่อย แม่ผัวพี่ก็จะกุ๊ก
โอ้
อะไรวะ แม่ผัวพี่เป็นโรคขี้อิจฉาผู้หญิง
เออ
เขาเป็นโรคขี้อิจฉาผู้หญิงเขาไม่ได้อิจฉาพี่คนเดียวหรอกเขาเป็นโรคขี้อิจฉาผู้หญิง
เออ แล้วลูกเราบริการดีกับลูกสะใภ้มากกว่าตัวเองอ่ะ
อืม อ่า ใช่แล้วเวลาเราดูแล้วเราอะคิดเขาตอนนั้นพ่อยังอยู่เนาะ
อือหือ
พี่ก็ อะไรเราก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก่อนใช่ปะ
เออ
อะไรของกินของไม่ว่าอะไรก็ส่งให้ผู้ใหญ่
เออ
อ่ะส่งให้พ่อก่อน ให้แม่ แม่ท้องผัวผัวปึ๊ก
อ่าเจ้า เจ้าวางผิดจะต้องวางยาก่อน
ก็เอาบังเอิญเจอพ่อก่อนน่ะ
เออวางผิดอันเนี้ย
เออ แล้วพ่อแกเป็นคนเอ่อยิ้มแย้มแจ่มใสคุยสนุกนะเราเอาเราเราเจอใครก่อนเราก็ให้ก่อนไม่เป็นไร
เออฮะ เออ
อ่ะคุณแม่ผัวนาจะมึงตลอดมันก็เลย
อ่ะ อันนี้
ท้ายๆหน่อย
อันนี้ฝากสะใภ้ใหม่ทั้งหลายนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ามีทั้งพ่อปู่แม่ย่าทุกอย่างต้องยื่นให้แม่ย่าก่อนนะคะ
อืมเขาจะ หวง หวงไม่ก็แก่แล้วนะแต่เขาจะหวงทำไมพี่ก็ไม่ทราบ
อ่ายิ่งยิ่งยิ่งคนที่มีลูกคนเดียวนะลูกชายเดียว
เพราะ อ่า
นี่ยิ่งจะแบบโหดหน่อยนะคะเพราะเขาเขามีของเขาคนเดียวแล้วตัวเองมาแย่งเขาไปอ่ะพี่อู้อ่ะ
โอ้โห แรกแรกแรกนะยังดีเหมือนอย่างของอูเนี่ย
เออ
สองปีสามปีเนี่ยยังแรกของพี่ก็ถือว่าสองปีถึงห้าปีเนี่ยก็ยังแรก
เออ
เดินไปเที่ยวกันเนาะไปเที่ยวพักร้อนอะไรไปทะเลกันเนี่ยเรา
อันนี้คู่สะใภ้นะ
เราก็จะคุยกันสนุกใช่ไหมเราก็จะแกล้งพ่อจับแขนพ่อ เหมือนจะประคองอ่ะเหมือนจะคล้องแขนอ่ะอ่ะก็เดินไปเป็นครอบครัวเนาะ
โอ้ย เออ
เขาก็อีกข้างหนึ่งเขาก็ปับดึก
โอ้ แสดงออกแบบนั้นเลย
เออ
อ่ะ
แต่แต่จริงๆนะ
ฝรั่งไม่ฝรั่งไม่แอบนะฝรั่งเอาตรงนั้นเลย
เออ
เออ
ก็ก็เหมือนวันนั้นวันอาทิตย์ที่แล้วอะไปบ้านญาติเขาอะญาติไอ้นี่แหละ
อ่ะ อือหือ
ไปทีแรกก็ไอ้แฟนเขาเนี่ยนั่นเป็นคนคุยสนุก
Ben er.
อืมเออ
เออ
เขาเขาก็คุยพี่เอ้ยไอ้เมียออกมาเนี่ยโอ้โห มองเรามองขึ้นมองลง
Ivan, waarom gebruik je niet de andere kant?
โอ
Waarom gebruik je niet de
ทีนี้ผัว
้ ย
andere kant?
จะมาคุยกับเรา มาดึงผัวเลยอ่ะ
เห็นใช่ไหม
โอ้
เออ เขาจะแสดงออก เดี๋ยวนั้นแล้วเขาแสดงออกให้เราเห็นเลยแหละ
เออ
Ivan,
แล้ว
เออ
จ้ะ
แล้วแล้วเขา บอกว่า
waarom gebruik je niet de andere kant?
เธอเธอมารอบหน้าเธอต้องมามามากินดื่มบ้านฉันนะไม่ใช่มามายืนคุยไอ้เมียนี่รีบรีบดึงผัวเลย
โอ
อะไรมันจะข้นาดนั้นไอ้คนตระกูลเดียวกันมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยใช่
นะ สายตา
ใช่พี่
เห็นเราเป็นหัวดำโดดกอดคอกินไปได้ทุกคน
เออ แล้วแล้วแล้วไอ้ผัวมันก็ชอบคุยใช่ไหมมันเห็นเราแปลกๆมันก็อยากจะคุยมันก็เดินตามเราไปหนูบอกมึงจะเดินตามกูมาทำไมเนี่ย
ใช่ ใช่เพราะเพราะ
มองอยู่
เราก็เราก็ไม่ใช่คนแบบหน้างอเหมือนเมียเขานี่
เออ
เสน่ห์ผู้หญิงไทยเรายิ้มไงเออยิ้มไงแต่ว่าเอออันนี้คือนิสัยของฝรั่งนะฮะ
เออ ยิ้มก็ไม่ได้จะเอาผัวเจ้าดอก
เออ เออ เนาะผัวตูมีจะเอามาทำไม
น้องไอ้
Ja?
ป้าได้ปูอีกแล้ว
เอ้ย
เป็นไงน้องไอ้
<laughs> น้องไอซ์จับปู คลิปนี้เมาส์มอยอ่าพ่อปู่แม่ย่านะคะฝากเคล็ดลับจากป้าปองอย่าลืมนะคะถ้าใครมีพ่อปู่แม่ย่าห้ามยื่นอาหารให้ปู่ก่อน
จริง
ห้ามใจห้ามห้ามห้ามคุยกับพ่อปู่มาก
อืม
อ่าต้องดูอาการแม่ย่าด้วยว่าจะห่วงหึงไหมนะคะ
ใช่
เออแต่
แต่ว่าคน ผู้หญิงที่
มัน
ไม่ค่อยหึงอ่ะก็มีแต่น้อยมาก
มีใช่มันก็แล้วแต่สังเกตเอา
น้อยมาก แต่ถ้ายังไงเขาก็จะไปแตะหัวเขาก่อน
อ่า
อ่ะนะแล้ว เอ่อ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนใจดีเป็นคนชอบแจก
อ่า
กับแม่จะให้นะเขาจะให้เงินเราเนี่ยแต่แม่ถือไปอ่ะเหมือนอย่างว่าเออเออห้าสิบแม่ถือไป คุณพ่อเขาก็กำไว้ในมือ
เออพี่ยังได้
แต่แต่แต่แม่
อ่า
ติ๊กให้เรา
ย่าพี่แต่แม่แม่ย่าพี่ปองยังดีอะยังให้เงิน
เออ
แต่เนี้ยมาอยู่สามปีไม่เคยได้เลยนะไม่เคยได้เลย
โอ้ ของพี่น่ะ รุ่นก่อนรุ่นรุ่นรุ่นพ่ออยู่เนี่ยยังดีนะวันเกิดสามร้อยปีใหม่สามร้อย
อืม เอา โอ
อันนี้ไม่เค้ยมีไม่เคยมี
ได้เยอะนะน่ะ
แต่พอหลังจากนั้นแล้ว ก็แม่พ่อนี่เสียไปตอนไหนสิบสองหรือสิบสามอ่ะปีพศสิบสามมะ
อือหือ
ละห้าสิบ
เอาจริงนะอ่าปู่ยายจ๋าน่ะ ไม่เคยมีเหมือนกันนอกจากวันเกิดเนี่ยใส่ซองให้ยี่สิบห้าเนอะเพราะหลานเยอะใช่ไหม
ไม่ไม่มี
นอกจากวันเกิดวันคริสต์มาส
ไม่ไม่มีไม่เคยได้แล้วทีนี้วันเกิดปีนี้เขาถามว่าเธอเกิดเธอเกิดเธอคิดยังไงฉันจะคิดยังไงเกิดก็คือเกิดก็เลยว่าอย่างนี้
อ่า อ่
เขา
วัน
า
เขาจะย้อนอย่างนี้นะ
เกิดก็ต้องไปเลี้ยงเขาดิเขาจะมีไม่รู้เขาบอกพี่ว่าเหมือนกับว่าเป็นธรรมเนียมของเขานะวันเกิดใครคนนั้นต้องออกตังค์เลี้ยง
จ่ายตังค์เลี้ยง
แต่ว่าเวลาเราอะผัวเมียเราอะ
เออ
กับผัวเราอะ
ผัวจ่าย
ผัวไม่ได้ให้เงินเรานี่ทุกวันทุกวันทุกเดือนใช่ปะ
เออฮะ
เอาเวลาเลี้ยงวันเกิดไม่ว่าจะทัด อาหารการกินในบ้านหรือว่าเทศกาลอะไรคุณสามีก็ต้องออกดิ
เออ
จริงปะ
เออให้เมียไม่ตอกให้เมียจะออกให้ใคร
คุณแม่สามี วันเกิดเธอเธอก็ต้องจ่าย
เอา
ตั้งแต่บัดนั้น
ถาม
กูไม่ไปเลี้ยงวันเกิดอีกแล้ว
ก็ก็ ก็วันเกิดเขาเขาออกไปกินที่ไหนกันที่ไปกินกับจ็อกเกอร์นั่นน่ะ
อันน่ะหลานน่ะ
นั่นนั่นแหละนั่นแหละที่ที่เขาไปกินอ่ะ
เออ
พอมาถึงวันเกิดหนูวันวันเกิดเธอเธอคิดยังไงวันเกิดก็คือวันเกิดที่ฉันไม่มีอะไรนี่วันเกิดฉันยังไปทำงานเลย
เขาเขาก็อยากจะออกไปกินละมั้ง
เออ สงสัยนะฮะอยากให้เราเลี้ยงวันเกิดนะฮะ
แม่ผัวนี่หน้าใหญ่ออกไปข้างนอกเนี่ยมันเต้ามันเต้าแหมม้วนอะไร
อืม
แต่อยู่ในบ้านเนี่ยโอ้โห
อันนั้นก็เป็นหนักกว่าเรานะ
เอออุ้ยฟังเสียงคางเหมือนยายจ๋าตอนนี้เนี่ยอารมณ์คางเนี่ยอุ้ย
มันขึ้นจริงๆนะมันขึ้นมันขึ้น
เออฮะ เป็นยกยกก็ยังว่าอุตส่าห์ทำดีอาตักไว้ให้พ่อเมื่อเช้ายายจ๋ายังคางฮืดเลยนะ <laughs> เออ
ถึงบอกเราทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ดีหรอก
อันนี้คือความจริงนะฮะเออลูกสะใภ้คือลูกสะใภ้ อ่ายิ่งมาเจอตอนป่วยเจ้ายังมีลูกชายเดียวนะของนี่มาเจอสภาพตอนนี้นี่มีความรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะเจอเนาะ อ่าไม่คิดว่า อืม แม้ถ้าพ่อฉันเป็นอะไรความผิดของเธอนี่เจ้าคิดดูดิร้ายแรงป่ะ เดือดสิคะ
ขึ้นเลยแหละ
ว้าย
ทีนี้บอกบอกบอกผัวเลยนะบอกว่า บอกบอกแล้วไม่เชื่อแม่เธอเป็นอะไรล่ะเธออย่ามาโทษฉันนะบอกอย่างนี้เลยนะ
อืม นะ
เธอไม่มีสิทธิ์ว่าเพราะว่าฉันบอกแล้วแม่แม่เธอไม่เชื่อเอง
ไม่ฟังอันนี้ก็ไม่ฟังเหมือนกันรั้น
มันมันขึ้นเด้ออยู่กับแม่ผัวมันขึ้นจริงๆ
เออ อ่ายังยังโชคดีคือผัวยังเข้าข้างเรายังยังคุยรู้เรื่องไม่งั้นแล้วเหรอ นะ
ไม่งั้นแตกตั้งนานแล้ว
ไม่งั้นนี่สงสัยจะให้เลือกแล้ว <laughs> พูดในวิดีโออย่าทำขนาดนั้น เอฟ ซี บอกอ้าวทนได้แค่ทนวะ <laughs> ยังไม่ถึงขั้นว่ามึง <laughs> มึงจะเลือกแม่จะเรียกพ่อหรือเรียกเมียอันนี้ขำๆนะฮะ อ่ะ
ดราม่าเด้อ
เออ นะ เออ ใครไม่เจอไม่รู้หรอก อืม
เรื่องเรื่องของใครเขาก็เรื่องของเขาอะนะแล้วก็คือความอดทนของคนบางคนมันก็ไม่เท่ากัน
แตกต่าง อืม
ของพี่อะถึงขนาดที่แบบเวลาทนไม่ไหวอะ จับไหล่เลย
โอ้โหได้ค่าขั้นจับไหล่เหรอ
เขย่า เธอจะเอาอะไรนักหนา
เอออันนี้กับแม่ย่านะคะ
อ่ะ ถึงขนาดนี้อันนี้ไม่ได้เรื่องปลดนะคะอันนี้ทำมาจริงๆเพราะว่า
อ่า
มันเต็มอ่ะ
สุดท้ายแล้วเป็นยังไง
เนี่ย
เงียบ
พอเราแรงอ่ะเราแรงแต่ว่าเราเราแรงแบบเหมือนเหมือนเด็กอะเด็กเล็กๆที่เราเวลามันดื้อแล้วเราเอาไม่อยู่อะ
อืม
จับเด็กแล้วก็เขย่าเธอจะดื้ออะไรนักหนาอ่ะเด็กเขาก็ชะงักไปพักนึงแล้วเขาก็จะเงียบ
อ่าฮะ อ่า
เหมือนเลย
เหมือนเลย
อืม
แล้วขู่มีมีขู่ชนิดว่าจะไม่ไปช่วยทำความสะอาดบ้านเลยใช่ไหม
อ่าครูดิถ้าฉัน
เออ
อันนี้ไม่ได้ตะคอกหรอกแองหรอกคือเขาพูดแบบนิ่งๆแหละถ้าฉันทำไม่ดีไม่ถูกใจไม่เป็นไร ใครทำถูกใจทำดีเธอเอามาเลย
อ่า
แต่
ฉันไม่ฉันไม่ฉันไม่ยุ่ง
คุยไปคุยไป
อ่ะเห็นไหมเอ้ยพอเราแข็งแข็งเหมือนกับ จะไม่ ยุ่งแล้ว
อ่า
ป้าป้าป้าไม่ได้อะไรฉันแค่ นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
แถ
บางครั้งฝรั่งนะมันต้องเอาทุกรสชาติ เออ
เพราะว่าพี่เป็นคนที่ยอมพี่เห็นพี่เป็นอย่างนี้เวลาพี่ทำวิดีโอให้เจ้าปังปังปังแต่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่พี่ถูกสอนมาพ่อผัวพ่อสามีแม่สามีก็เป็นเหมือนพ่อพ่อแม่เราพี่จะให้เกียรติก่อนแต่พอให้เกียรติมากๆไป
เนี่ยอือ อ่าฮะอ่าฮะ ขึ้นหัว
ขึ้นหัว
เออเนี่ย
ขึ้นไม่ลงอ่ะ
นี่แหละ
อืม
น้องน้องร้ายๆอย่างนี้น้องก็ยอมมาก่อน
ใช่เหมือนอย่างเจ้าอ่ะค่อยก็เห็นเจ้าดูแลพ่อปู่เนี่ยดีมาก
เออ
พ่อตัวเองเจ้าได้ดูแลไหมไม่ได้ดูแล
ก็นั่นไง นั่นไง
แต่พอเราดูแลเข้าไปมากๆเอาใจเขาไปมากๆรักเขาไปมากๆเขาเกิดได้ใจ
จำได้นะพี่อุ๊ค่อยร้องไห้จากวันนั้นโทรหาพี่ปองสะอื้นทึดทึดทึดเออ
จริง
เสียใจน้อยใจ
แล้วแล้วเวล ใช่แล้วเวลามันจะอะไรขึ้นนะมันก็ลงกระโถนที่พี่อ่ะ
เออ เชื่อไหมมันไม่มีที่ออกอะพี่หนู
มันมันไม่มีที่ออกจริงๆค่ะมันไม่มีที่ออกอ่าโทรไปบ้านเราเขาบอกเออมึงทำใจมึง
เออ ทนเขาแก่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้คนคน
เออ
คนคนเขาไม่รู้ไม่เห็นเขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็ได้แต่ทางเดียวเออทนไปเถอะ
เออ
เออ
ต้องทน
ทนไปทนไป
ถ้าไม่อดทนนะมันจะแตกไหมอ่ะนี่มันเกินทนมันก็ต้องแตกแหละ
ตื่นเช้ามาโดนพ่อตะคอกไงวันนั้นน่ะ ค่อยสั่นยกยกค่อยร้องไห้กึกกึกโทรหาพี่ปองเหมือนเด็กอ่ะ เออแล้วพูดทั้งร้องไห้อ่ะคิดดู
จริง จริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอร้องไห้สักพักหนึ่ง เออดีแหละ
เออพอคุยจบ
อ่าหัวเราะเฉยเลยเหมือนเด็กเลย
เออ
มันมันมันโล่งไง
เออยายจ๋าเนี่ยเหมือนเด็กเลยอ่ะ
มันโล่งไงมีที่ออก มีที่ออก ตั้งแต่วันนั้นล้าวมา มันก็เลยคล้ายๆความรู้สึกนะ มันจะอิ่มตัว
มันมันไม่มีไม่ไม่มีความรักถามว่าสงสารไหมสงสารนะ
เออ
แต่ไม่มีความรักให้เลยเพราะว่าแกทำให้เห็น
มัน มันค่อยๆหมดไป
ใช่
มันมันหมดมันหมดขนาด
เออ
ค่อยๆหมดไป
ของพี่แค่สองปีสองปีกว่าๆ
เออฮะ
จากที่ว่า เรามาใหม่ๆนะเราคอยคอยช่วยทุกอย่าง
อือหือ
แต่ตอนเนี้ยนะ คือเราไปทำอะไรช่วยนะ มือเนี่ย
เออ
เช็คเลยนะ สะอาดหรือไม่สะอาด
โอ้ย
บันไดเนี่ยทำด้วยกันแหละไม่ถึงห้านาที
อือหือ
เธอทำหรือยังอ่ะ มืออย่างนี้เลย
ไปเช็คอ่ะ โอ
อ่า มืออย่างนี้เลย
้
ก็นั่นไง
ไอ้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 ผัวมาถึงบอกเลย ถ้าแม่เธอจะตรวจอย่างนี้นะ จะเช็คอย่างนี้นะ ให้แม่เธอทำเลย ฉันไม่ยุ่ง
เออ
แล้วทีนี้ผลสุดท้ายเขาว่าไงรู้ไหม ไม่มีใครทำอะไรให้ฉันเลย มีแต่คนนั่ง
อืม
เนี่ย
พูดอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้เราก็นั่งเฉย แต่เราฟังนะคล้ายๆว่าหูทวนลม
อือฮะ
ฟังไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร ไอ้ลูกก็เฉย
อือ
ทีนี้พอขึ้นห้อง กูรู้นะว่าแม่มึงพูดอะไร
เออ
แม่มึงว่ากูนะ
<laughs> หัวอกลูกสะใภ้
อ่าแม่มึงว่ากูนะ
ยูยูไม่ใช่กูยู
<laughs> เอาอย่างนี้แหละภาษาบ้านเนี่ย
กูเลยพี่ แม่มึงพูดอะไรกูรู้นะ
<laughs>
ถ้าถ้าจะขึ้นเสียงนะจะจะไม่จะไม่ที่รักแล้วนะ
เออ
มาเลย
เออ ถ้าเรียกชื่อเนี่ยเน้นเลยคือเมียโกรธสุดๆยายจ๋าก็เป็น
เออ
ถ้าเรียกชื่อมันอะเออผัวน่ะ
มันมันจะรู้เลยถ้าเราเอ่ยชื่อนะ
เออฮะใช่ คือนั่นเต็มที่เลยนะ ถ้าเรียกชื่อเนี่ย
ก็วันนั้นคุยให้พี่ปองฟังอ่ะ
เออ อือฮึ
หนูคุยอะไรนะพี่ปองบอกควายมั้งอ่ะมันถามว่าควายมั้งนะอะไรแล้วมึงคิดว่าอะไรล่ะควายมั้งอ่ะหนูว่า
เออ โอ้
เฮ้ยพี่ไม่ได้ว่าเขาไฟนะ
หนูว่าหมดเลยพี่ปองมันโมโหมาจริงๆอ่ะ
เออ
แม่ มันก็คิดว่าเรามาจากประเทศที่ยังไม่เจริญแล้วจะไม่ฉลาดอ่ะมันคิดว่าเราเนี่ยมันเหมือนคนโง่ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ เออ อันนี้จริงนะ มัน อือหือ
แล้วทีเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบแก่แล้วไม่เปิดรับอะไรเลยนะ
อืม เออฮะ
อืม
อันนี้จริง
หัวมันฟังรู้เรื่องก็ช่างมัน
พี่ พี่เคย พี่ว่าผัวเลยแหละ คนคนแก่ๆเหมือนรอบๆเขาเนาะ เขาก็จะว่าเธอพูดภาษาไม่ได้เธอโง่ เธอจะทำอะไรกินเธอจะอยู่ยังไงเนี่ยถ้าเกิดผัวเธอตายแล้วเธอจะอยู่ยังไง พี่ก็เถียงเลย ใครโง่กันแน่วะ
อืม
ตูมาจากไทย
เออฮะ
ตูเรียนแค่ป สี่
นั่น
ตูข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เนี้ย
อือหือ
อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออถึงจะพูดไม่ได้ไม่คล่องปลื้ดเหมือนเขา
อือหือ
ไปซื้ออะไรกินเราก็สามารถซื้อได้
เออ
อ่า ก็ชี้มันเข้าไปดิ <laughs> ใช่ไหมเออทำไมเราเราเราปรับตัวได้เราอยู่ได้แต่พี่ย้อนถามแล้วถ้าเธอเดินทางไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเหมือนฉันถ้ามาอยู่ที่เนี่ย เธอจะอยู่เหมือนฉันอย่างนี้ได้ไหม
อือหือ
แต่ปะ
เนี่ย
เธอก็อยู่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฉันอยู่ไม่ได้ เออ ไทยพูดยาก
ไทยพูดยาก แต่ว่าเราโง่เราพูดกี่ภาษา
เออ
อังกฤษเราก็ได้โหน้ำไหลมาละ น้ำเริ่มมาแล้ว
ใช่
นะ
พี่ก็บอก โอ้ยภาษาไทยพูดยากอย่างนั้นอย่างนี้บอก อ๋อมาสิมึงจะเอาภาษาอะไรมาฝรั่งเศสกูก็ถือแถไปได้ อังกฤษ เยอรมันก็ยังได้ใช่ป่ะเนเธอร์ดัตช์ก็ได้
เออ ไหลได้ อือหือ
อ่าจีนก็ยังได้ เกาหลีก็เรียนได้นะเว้ยกูได้ตั้งกี่ภาษามึงยังว่ากูโง่อีก
<laughs> นะตัวเองอะโลกแคบนะฮะจริงๆนะฝรั่งบางคนเนี่ยดูพอน้ำขึ้นเขาเริ่มปล่อยเรือลงมาบ้าง
เขาจะเลิกนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
จะจะจะนินทาจะนินทาเขาหน่อย
อ่ะนินทาเผาขนเลย
แม่เขานะ ญาติผัวฉันนี่แหละ
อ่าอันนี้คู่สะใภ้นะเนี่ยอันนี้แม่ย่ายังเหลือ
อืม ใช่
อันนี้แม่ย่าเพิ่งไปหมาดๆ
ญาติผัว ญาติผัวเราเนี่ย เท่าไหร่แล้วว่าจะเกษียณอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
จะเกษียณอยู่แล้วห้าสิบฝ่าเนี่ยหกสิบยัง
ใคร
ผัวเจ้าอ่ะ
มันห้าสิบหกปี
อ่าห้าสิบหกปี ฮะปีเดียวกับพี่เหรอ
เออห้าสิบหก
ใช่ไหม อยู่ห่างกัน แค่คนละจังหวัด
อ่าฮะ
นะพูดถึงที่นี่นะ
ค่ะ
เกิดมาห้าสิบกว่าปีไม่เคยมาเลอวุ่น เมียพามาเนี่ยเมียคนไทยพามาเลอ้วุ่นเลอวุ่นกับอันเวิร์บอ่ะมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ขับรถก็ไม่ถึงชั่วโมง
เออ โอ เขาอยู่เขตนู้นเขาก็เข้าอันทเวอร์เปิลเนี่ย
ไม่ พูดเลย
อันนู้นเขาไม่ไปเหรอ
ฮับเปิล ไม่ได้เคยไป
ชีวิตของมันอะจ๋าอยู่หน้าจอคอมตื่นขึ้นมาป๊อกแม่มันให้กิน
โอ้ยอ้าว
เกิดมาห้าสิบปีนะคะ
อือ
โอ้ย
มันมันจะไปไกลที่สุดก็คือที่ว่ามันไปซื้ออะไรที่ไอ้
นะ
ที่เราวางไอ้เบียร์น่ะ
เออ
ฉันวางเบียร์
อืมไม่ไม่ใช่ชั้นเป็นไอ้
ลงเอ
กระดาษอ่ะ
Mama, heb je extra onderbroek voor mij?
ยา
Oh, gelukkig.
แล้ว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 คิดดูว่าเราคนไทยอ่ะโง่หรือฉลาด เฮ้ยเราไม่เราไม่โง่หรอก
นินทาผัวไม่ย่าพ้องมันนี่ ได้ปลด
<laughs> เต็มชุด ปลดปล่อยเออ
ปลดปล่อย
ค้างฮื้อมานานแล้วปลดปล่อยกลางทะเลเลยนะคะ <laughs> สองสองคู่สะใภ้
มาด้วยนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ใจหด เออพี่ปองนี่แหละบอกให้มาความผิดพี่ปองหรือเปล่าเนี่ยมาสู้โหดแม่ย่าเนี่ย อะ
ก็เห็นว่าเขาจะอยู่ได้ไม่นาน
ได้
โอ้แต่ก็อยู่ทนไว้
มีมีฝรั่งเขาพูดนะเขาบอกถ้าคนกินได้อยู่ได้นานถ้าคนไม่กินอ่ะเออไปเร็ว
ก็นั่นไงของเขาเนี่ยของเขาเนี่ย
เออจริง
หมอขนาดหมอบอกว่าเธอเขาอยู่ได้อีกเดือนเดียวเท่านั้นนะ
อันนี้สามรอบแล้วนะหมอบอกอ่ะผ่านเฉยฉลิวเนี่ย
เออ
โอ้กินยัดหมอนใช
เขากิน
เขากิน
่
เก่ง
ได้กินเก่ง
อือหือ
อันนี้เป็นคนคนฝรั่งเบลเยียมที่เขาพูดเลยนะ
เออเออแกกินเก่ง
เขาบอกว่า ถ้าคนที่กินไม่ได้แล้วไปเร็วถ้าคนกินได้ไม่ตายง่ายหรอก
คิดดูดิโตแต่ก่อนต้มมันแค่คนละมือนะยายจ๋าเดี๋ยวนี้ต้มมันหม้อนึงแกเดินกินทั้งวันอ่ะ ไก่ทอดหมูทอดวางไว้เหมือนเด็กอะจิบไปตลอดทั้งวันอะ เออนะเอาน่าจะจริงคลิปคลิปเมาส์มอยผัวแม่ย่าพ่อปู่จบไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขาเอ้ยอันนี้แค่ย่อมย่อมนะยังไม่เคลียร์นะเออถ้าออกทั้งหมดละโหโลกจะตะลึงนะคะใครดีๆไปเหอะใครทนได้ทนไปนะคะเนาะเออ
อย่ามาว่าเด้อ
เออ
อย่ามาว่าถ้ายังไม่นั่นให้ให้มาสัมผัสดู
เพราะเวลาที่มัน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  ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความอดทนเวลา
อย่าลูก
ทนจนถึงที่สุดอ่ะมันก็ต้องมีปัง
บ้างบางครั้งอ่ะไอ้ถ้าปล่อยเขาเตลิดเตลอเขาขึ้นหัวถูกไหมมันก็เคยตัวประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ให้เป็นจะยอมให้คนอื่นมีความสุขแล้วเราทุกข์อย่างเดียวได้เหรอ
ขึ้น ไม่ได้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 
เออคำว่าคำว่าทะเลาะทะเลาะเพื่ออยู่อยู่เพื่อเคลียร์ครับผม อย่าค้ามาอยู่เพื่อเคลียร์นะคะเนาะเพื่อให้ตัวเองสบายใจบ้างเออแค่
แม่
แค่แค่นี้เองเอาเก็บใหญ่เลยทีเนี้ยเริ่มเริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ
ไงเนาะ
แม่
โอ้โหแล้วอะไรนักหนาเนี่ย
Ook dit gevonden.
เฮ้ย